สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนการเขียนอักษรคาตาคานะกันค่ะ ซึ่งก็มีทั้งหมด 46 ตัวเหมือนกับฮิรางานะเลยนะคะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้อักษรคาตาคานะเพื่อวัตถุประสงค์บอกว่าศัพท์คำนั้นๆนะคะ มาจากภาษาต่างประเทศค่ะ เราจะเริ่มเขียนทีละวรรคนะคะ เริ่มจากวรรคอะก่อนเลยค่ะ ตัวแรกคือตัวอะนะคะ มีอยู่2ขีดนะคะ ขีดแรก ขีดที่2อะค่ะ ต่อไปก็อีนะคะ2ขีดเหมือนกันค่ะ อี ต่อไปอุมีอยู่3ขีดนะคะ ขีดบน1ขีด2แล้วก็3ค่ะ ต่อไปนะคะเอค่ะ3ขีดเหมือนกันค่ะ ขีดแรก ขีดที่2แล้วก็ขีดที่3ค่ะ สังเกตดูนะคะว่าขีดบนเนี่ยจะสั้นกว่าขีดล่างนะคะ ต่อไปตัวโอค่ะ มีอยู่3ขีดนะคะ เริ่มจากขีดแรก ลากยาวๆนะคะ ขีดที่2ค่ะ ตวัดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขีดที่3ค่ะ ต่อไปเป็นวรรคค่ะนะคะ มาดูกันนะคะ ตัวแรกค่ะ ค่ะนะคะ ขี เห็นไหมคะ ขีดมี3ขีด ต่อไปขุค่ะ ตัวขุนะคะ ต่อไปเสียงเคค่ะ เคมี3ขีดนะคะ เคค่ะ ต่อไปเป็นโคค่ะ โคนะคะ ค่ะ คีคุเคโคค่ะ ต่อไปจะเป็นวรรคสะนะคะ ตัวแรกค่ะ 1ขีด สะนะคะ ต่อไปตัวชี้ค่ะ ตัวชี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวสื่อค่ะ สื่อนะคะ ต่อไปเสค่ะ ตัวเสนะคะ ต่อไปเป็นตัวโสค่ะ แล้วก็ตวัดค่ะ ต่อไปจะเป็นวรรคทะนะคะ มาดูตัวแรกเลยค่ะ วรรคทะนะคะ ตัวทะค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวชินะคะ ตัวชิค่ะ ต่อไปจะเป็นซึนะคะ คล้ายๆกับชินะคะ แต่ซึจะตวัดลงค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตัวเทค่ะ เทก็จะมี3ขีดเหมือนกันนะคะ ขีดแรก ขีดที่2 แล้วก็ตวัดลงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวโท โทก็จะมี2ขีดค่ะ ขีดแรก แค่นี้เองนะคะ ต่อไปมาถึงวรรคนะค่ะ ตัวแรกเลยก็คือตัวนะนะคะ นะ นิ ตัวนี้ค่ะ นุ นะ นิ นุนะคะ คล้ายๆตัวซึนะคะ แต่ว่าจะมีขีดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือจะตัดตรงนี้ไปค่ะ ต่อไปเป็นตัวเนะค่ะ ตัวเนะนี่มีทั้งหมด4ขีดนะคะ เริ่มจากขีดแรกค่ะ มานิดนึงนะคะ 2 3 4 ค่ะ ต่อไปเป็นโซค่ะ ตวัดนิดเดียวค่ะ ขอโทษทีค่ะ ต่อไปเป็นตัวโนะนะคะ ตวัดไปนิดเดียวค่ะ วรรคฮะค่ะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวหะค่ะ 2ขีดแค่นี้เองนะคะ คิค่ะ ฮุค่ะ ตัวเฮค่ะ แล้วก็โฮค่ะ โฮมีทั้งหมด4ขีดด้วยกันนะคะ ขีดแรกค่ะ ลากไปเลย แล้วก็ขีดที่2นะคะ ตวัดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ 3 4 วรรคมะนะคะ ตัวแรกค่ะ ตัวมะค่ะ มิค่ะ 3ขีดนะคะ ตัวมุค่ะ คล้ายๆตัวม้าค่ะ แต่กลับด้านกันนะคะ ต่อไปจะเป็นเมะค่ะ แล้วก็โมนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นตัวยะ ยุ โยะนะคะ เริ่มที่ตัวยะค่ะ ตัวยุนะคะ แล้วก็โยค่ะ ตัวโยนะคะจะเป็นขีดแรกนะคะ 2 แล้วก็ 3 ค่ะ วรรคระค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวระ ลิค่ะ คล้ายๆตัวริของฮิรางานะนะคะ แต่ว่าจะเรียวกว่าค่ะ รุค่ะ เละค่ะ แล้วก็โละค่ะ สองตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัววะกับอึ้นค่ะ เริ่มที่ตัววะก่อนนะคะ ต่อไปก็อึ้นค่ะ อึ้นจะคล้ายกับตัวโสนะคะ เดี๋ยวตัวโสทำให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าโสตวัดลง ส่วนอึ้นตวัดขึ้นนะคะ เหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ถ้าเป็นคาตาคานะแล้วเนี่ย เขาแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็คือตัวโวหรือตัวโอนะคะ เมื่อเป็นคำช่วย คือตัวนี้เขาจะไว้เป็นคำช่วยจะไม่ได้เขียนเป็นอักษรคาตาคานะนะคะ แต่ถ้าจะเขียนจริงๆแล้วเนี่ย ก็เขียนตามนี้เลยค่ะ เริ่มที่ขีดแรกนะคะ นี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขียนง่ายดายมากเลย อย่าลืมไปฝึกเขียนกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ